แน่นวันนี้เรามารีวิวของเล่นกันครับ คู่แรกเลยดีกว่าก็คือเจ้า zebra แล้วก็เจ้า horse ม้านั่นเองนะครับมันจะวิ่งแข่งกัน โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับดึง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 ไปแล้วครับไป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  ดึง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  โอเค คู่นี้ไปพักก่อน ต่อมานี่ elephant เจ้าช้างนะครับ ไทเซอราท็อป ว้าว มามามา ต่อมานี่ เฮ้ย cow วัวนั่นเอง แต่รู้สึกว่าขาตัวนี้มันจะไม่ค่อยจะดีนะครับ cow orange cow มีไฟที่ตาด้วยว้าว อ่ะต่อไปนี่คือเจ้า rat หนู โอ้เดินเดินช้ามากเลยเห็นไหมครับ ขามันอ่อนมีไฟที่หูกับที่ตัว เดินมาหาเจ้า cow โอเค ต่อไปมาดูนี่เลยครับ เจ้าไทแรนโนซอรัสนะครับ กับเจ้าสไปโนซอรัส นี่คือตัวสีแดงนะครับ โอ้ ไฟที่ตาเป็น สีน้ำเงินนะครับ ครีบ นะครับมาวิ่ง ด้วยกัน นะครับสองตัว นะครับตัวนี้ก็สวยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye bye.